ผ้าคลุมกันหญ้าผ้าคลุมกันวัชพืชขึ้นของร้านกำนันต้นดียังไงนะคะ บอกเลยว่าหนาค่ะ อันดับแรกหนาอายกขึ้นมาเลยค่ะ หนาเหนียวทนกว่าท้องตลาดทั่วไปนะคะ สังเกตด้วยตาเปล่าเห็นเลยค่ะ หนาเหนียวทนกว่าท้องตลาดทั่วไปใช้งานได้จริง สามารถให้น้ำผ่านได้นะคะ น้ำสามารถผ่านได้ไม่ว่าจะไปคลุมกันหญ้าขึ้นหรือว่าไปคลุมใต้ต้นไม้นะคะ เพื่อกันหญ้าขึ้น น้ำก็สามารถผ่านลงไปหาต้นไม้ได้นะคะ อันนี้เป็นของร้านกำนันต้นนะคะ ดูความหนานะคะ ดูความหนาดู ขอบนะคะ ไม่ลุ่ยนะคะ ขอบด้านข้างไม่ลุ่ยนะคะ ขอบด้านข้างสองฝั่งไม่ลุ่ยนะคะดูของร้านอื่นกันค่ะ นี่ค่ะ นี่เพิ่งสั่งมานะคะ เราสั่งมา test นะคะ นี่ค่ะเพิ่งสั่งมา test หลุดลุ่ยแล้ว นี่ของร้านอื่นนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เอาขาดหมดแล้ว ของร้านกำนันต้นหนา100 แกรมนะคะ อันนี้ของร้านอื่นเราไม่รู้ว่าหนาเท่าไหร่นะ แล้วเป็นแค่ทุกร้านเลยค่ะที่เราสั่งมาเราสั่งมาหลายร้านมากๆนะคะ เป็นแบบนี้เกือบหมดเลยเนี่ยค่ะลูกค้าดูนะ ยังไม่ทันได้ใช้งานเลยหลุดลุ่ยหมดแล้ว อันนี้คือความแตกต่างอะแล้วดูความหนา ให้เทียบความหนา อันนี้ของร้านอื่น อันนี้ฝั่งนี้ของร้านกำนันต้น ฝั่งนี้ของร้านอื่นอะให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ เห็นความหนาไหมคะ เห็นความหนาความทนไหมคะ อันนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะ นี่เป็นแบบนี้เลย นี่ดูของร้านกำนันต้นนะคะ ดูค่ะ คลายตัว เห็นไหมคะ แล้วมาดูงานจริงที่เราใช้จริงนะคะ มันทนจริงไหม มันต้องใช้งานถึงจะรู้ว่าใช้งานได้ดีจริงไหม อันนี้เราคุมอยู่ประมาณ2 เดือนกว่าแล้วเนาะ
จะ3 เดือนแล้ว
ประมาณ 2-3 เดือนละ หญ้ารอบนอกเนี่ยค่ะ เราทั้งตัดทั้งฉีดยาไปหลายรอบแล้ว
เขียวขจี
แต่ดูอันข้างใน อันนี้คือผ้าที่คลุมมา2-3 เดือนตากแดดตากฝนอยู่นะคะ ดูสภาพยังดีมากอยู่เลย เนี่ยแทบไม่มีอะไรบุบสลายเลย เนี่ยค่ะ สภาพยังดีมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ทะลุหินไม่ทะลุอะไรเลย เหยียบย่ำได้สบายเลย แล้วดูหญ้าด้านใน ดูหญ้าด้านใน หายเรียบเลยค่ะ หายเรียบเลย นี่ค่ะ ใช้งานได้ดีจริงนะคะ คุ้มค่าแก่การรอคอย บางคนนะคะ ของเราขาดใช่ไหมคะ ของเราหมด ลูกค้าเก่าบอกรอ ยังไงก็รอ ยังไงก็รอ เอาร้านนี้แหละ ยังไงก็รอ เพราะอะไร เพราะของเรามันดีจริงค่ะ ถ้าไม่เชื่อลูกค้าลองสั่งไปดูสักผืนนึงค่ะแล้วจะรู้นะคะ มี2ขนาดให้เลือกนะคะ ตอนนี้มีหน้ากว้าง 1.2 เมตร กับหน้ากว้าง 2 เมตรนะคะ ให้เลือกนะคะ อยากได้ของดีมีคุณภาพราคาย่อมเยานะคะ ส่งออกจากโรงงานมาโดยตรงนะคะ ทักด่วนค่ะจำนวนจำกัดนะคะ ดูสีสวย อันนี้ร้านกำนันต้นจ้า